คนที่นี่ครับ จะอยู่กันแบบ มีความทุกข์ น้ำที่เคยท่วม คลองที่เคยไม่ได้ใช้ประโยชน์ท่านเห็นทุกข์ของคนที่อยู่ในพื้นที่ หลังจาก มีโครงการพระราชดำริ เป็นประโยชน์มหาศาลนะครับให้กับคนที่อยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา จุดประสงค์ก็คือความสุขของประชาชนผมว่าพระองค์ ดูแลปัญหานั้นเท่ากันหมดทั้งประเทศ คือพระมหากษัตริย์ ที่รักประชาชนเหมือนลูก เราถึงเรียกกันว่าพ่อ ในหลวงไม่เคยบอกว่าให้เราเนี่ย รักในหลวงนะครับ แต่ในหลวงบอกว่าให้คนเราชาวไทยรักกัน ผมเชื่อว่า ถ้าผมสามารถทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความสุขได้ เหมือนกับผมได้ถวายงานให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ